มองนี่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 มองจอมองจอ
โอ้เย่โอ้เย่
มีขยบไหมจังหวะนี้
โย
โย
โย่
โย โยโยโย โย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  โย One super super
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
super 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 มิมี่
ซุปเปอร์ เม ซุปเปอร์เมเม
มิมี่ yeah
เย้
super super super
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์
super
เม
มิมี่
เม ซุปเปอร์ซุปเปอ
มิมี่
ร์
ช้าช้าช้ามองกล้อง ตุกตุกโต
มิมี่นะครับโอ้เย่แม่แม่เอิญจำคำไม่ได้
โอเค one super มิมี่
เออมิมี่ซุปเปอร์มิมี่
super มิมี่
ซุปเปอร์มิมี่
super มิมี่อ้าว one two three มิมี่ทำอะไรบ้าง
one two three มิมี่ทำข้าว
อร่อยไหม
อะไรสิ
โยโยโยอ้าวซูเปอร์มิมี่โย
เอ้า เอ้า
โย
ซุปเปอร์มิมี่
ทำอะไรได้อีกอ้าว come on come on
ให้ นมน้องทุกวัน
อ้าวตื่นกลางดึกทุกคืน
น่าสงสารไม่ล่ะ
โยโยโยอ้าวซูเปอร์
มิมี่
ซูเปอร์
มิมี่โอ้โอ้โอ้
<laughs> ซูเปอร์
มิมี
ซูเปอร์ซู
่
ซูเปอร์รักมีมีไหม
เบอร์สุ รัก
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Yep. Happy birthday to you. บ๊ายบาย
Happy birthday Happy birthday to you
นี่เก่งไหม
จริง